น้องยุ้ยมาทานข้าวบ้านพี่เอนะคะกับข้าวน่ากินไหมคะน้องยุ้ย
ใช่ค่ะ น่ากินค่ะ
เหมือนเดิมค่ะพะโล้เอยต้มข่าไก่เอยนะคะ แล้วก็มีจับฉ่ายด้วยนะคะ
วุ้นเส้นมีขนมด้วย
วันนี้พี่เอใช่มีขนมด้วยน้องยุ้ยคะน้องยุ้ยรู้ไหมว่ากฎของบ้านเราคืออะไร
อะไรคะ
คือมาบ้านพี่เอนี้ต้องห้ามกินข้าวมาจากบ้านนะ
ใช่ค่ะ
แต่ทุกคนมาก็หิวโหยมาตลอดเขาเรียกหิวโซเขาเรียกอะไรนะคะ หิวมากอะค่ะ
หิวมากเพราะว่าอดมาเพื่ออาหารที่บ้านพี่เอ
เพื่อด้านนี้ใช่ เพราะฉะนั้นน้องยุ้ยก็ต้องกินเยอะ แต่ทำยังไงให้น้องยุ้ยกินแล้วแบบเขาเรียกว่าหุ่นเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะอ่ะสูตรของพี่เอเลยค่ะพี่เอให้กินเอสชัวร์พลัสก่อนนะคะ 15 นาทีค่ะน้องยุ้ยค่ะซองนี้เลยค่ะน้องยุ้ยมาเราเอากินคนละเม็ดใช่ใช่ใช่ของพี่เอเม็ดหนึ่งของน้องยุ้ยเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ทำยังไงคะพี่เอคะ อันนี้ อันนี้ ถ่ายได้เลยใช่ไหมคะ
กินคนละเม็ดเลยค่ะน้องยุ้ยค่ะ นี่ ขึ้นมา และเราเว้นไว้ 15 นาทีค่ะน้องยุ้ย
ตอนนี้ดมไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ และเอ็กซัวพลัสมันทำปฏิกิริยากับร่างกายค่ะน้องยุ้ย มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าน้องยุ้ยมาจากบ้านแล้วน้องยุ้ยรู้สึกหิวมากก็ไม่กินอะไรมาเลย
ค่ะ
เดี๋ยวน้องยุ้ยรอแป๊บนึงนะคะ เราจะรู้สึกแบบว่าเหมือนกับไอ้นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ หิวน้อยลงนะคะ
อืมดีจัง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรากินกันนะคะ รอก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะ
ได้ค่ะ
รอ 10-15 นาทีนะคะ เพราะว่าในตัวนี้ค่ะน้องยุ้ยค่ะ มันผสมพริกไทยดำดอกคำฝอย
ค่ะ
อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะน้องยุ้ยรวมแล้ว 11 ชนิดเลยสารสกัดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ
เราก็กินได้
เราก็กินได้เรารอก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้กินได้น้อยลงค่ะ